เวลาเราพูดถึงแสงเหนือหรือออโรราบอรีอาลิส ภาพที่หลายคนนึกถึงคือ ม่านแสงสีเขียว ม่วง น้ำเงิน ที่พลิ้วไหวกลางท้องฟ้ายามค่ำคืน ราวกับเวทมนต์จากธรรมชาติ แต่คุณรู้ไหมว่า มีรายงานจากทั้งนักเดินทางและนักวิทยาศาสตร์ว่า บางครั้งแสงเหนืออาจส่งเสียงได้จริง คนที่เคยได้ยินบรรยายว่า เสียงนั้นคล้ายกับเสียงซ่าซ่าๆเบาๆ หรือบางครั้งเหมือนเสียงปรบมือในระยะไกล ฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหม เพราะโดยปกติแล้ว แสงเหนือเกิดจากอนุภาคที่มาจากดวงอาทิตย์ ชนเข้ากับชั้นบรรยากาศโลกสูงหลายร้อยกิโลเมตร ซึ่งไกลเกินกว่าที่เสียงจะเดินทางมาถึงหูมนุษย์ได้ แต่มีทฤษฎีที่อธิบายว่า ปรากฏการณ์นี้อาจเกี่ยวข้องกับประจุไฟฟ้าในชั้นบรรยากาศต่ำกว่า หนึ่งร้อย เมตรจากพื้นดิน เมื่อแสงเหนือเกิดขึ้น มันอาจเหนี่ยวนำให้ประจุเหล่านี้ปลดปล่อยออกมา และแปลงเป็นเสียงที่เราได้ยิน แม้เสียงแสงเหนือจะยังเป็นปริศนา และไม่ได้เกิดขึ้นให้ได้ยินทุกครั้ง แต่มันทำให้ปรากฏการณ์นี้ยิ่งดูขลังและน่าหลงไหลกว่าเดิม แสงที่งดงามอยู่แล้ว กลับซ่อนเสียงกระซิบของท้องฟ้าเอาไว้ด้วย